เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10 เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Dark and Darker Mobile เกมเอาชีวิตรอดใน dungeon จากฝั่ง PC ครับที่เอามาให้เล่นกันได้แล้วบนมือถือโดยจะมาสไตล์แบบ hardcore ให้เราออกตะลุย dungeon แบบ PVPVE เล่นได้ทั้งแบบโซโล่แล้วก็ co-op กันไปเลยตัวเกมนั้นมี setting อยู่ที่โลกแฟนตาซียุคกลางระบบ gameplay นั้นมีการผสมผสานองค์ประกอบของความเป็นเกมแนว RPG Battle Royale แล้วก็ Dungeon Crawler เข้าไว้ด้วยกันครับเราสามารถเข้าไปตามล่าสมบัติฟาร์มของให้ได้มากที่สุดและหลบหนีออกมาให้ได้ซึ่งใน part ของการต่อสู้ monster นั้นถือว่าเอาลงยากพอตัวครับบวกกับจะมีการแย่งชิงสมบัติระหว่างผู้เล่นกันเองด้วยความยากนั้นถือได้ว่าไม่เป็นสองรองใครเอาเป็นว่าใครที่ชอบท้าทายในโหมดตะลุย dungeon โหดๆแบบนี้บนมือถือเปิดให้เล่นกันแล้วไปลองกันดูได้เลยครับ เกมต่อไป Snaky Cat สวมบทเป็นแมวจอมตะกราครับไล่เขมือบโดนัทดวลความยาวกับผู้เล่นคนอื่นกันแบบ Snaky Cat นี่คือเกมมือถือที่ดัดแปลงมาจากเกมงูสุดคลาสสิกนั่นเองที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยเห็นเคยเล่นกันมาอย่างแน่นอนตัวเกมนั้นจะมาสไตล์แบบ Battle Royale ครับที่เราต้องพาเจ้าแมวงูตัวนี้ออกเลื้อยไปเรื่อยๆรอบๆ arena กินโดนัทแล้วก็ค่อยเติบโตตัวยาวมากขึ้นครับพร้อมบวกกับแมวงูตัวอื่นนั่นเองครับเขมือบให้สิ้นและก็รวบรวมคะแนนทำแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อเลื้อยขึ้นอันดับหนึ่งของ Leaderboard นั่นเองแม้ว่าการเล่นนั้นจะดูเรียบง่ายแต่ก็มาพร้อมกับความน่ารักและก็ตื่นเต้นแบบคูณ10กันไปเลยใครอยากได้เกมหัวร้อนเล่นมันมือไปลองเกมนี้กันดูแล้วกันครับ มากันที่เกม Dream Road Online เกมมือถือแนวแข่งรถภาพสวยที่จะพาเราเข้าไปซิ่งชมบรรยากาศภายในเมืองใหญ่สำหรับเกมนี้สามารถเล่นทั้งแบบออนไลน์และก็ออฟไลน์กันด้วยตัวเกมแม้ว่าจะไม่ได้เป็นรูปแบบ Open World ครับแต่ก็จัดเต็มมีสนามแข่งหลากหลายรูปแบบทั้งเน้นความเร็วแข่ง drift แบบนี้ก็มีทั้งหมดครับหรือใครที่เน้นการขับรถแบบชิลๆชมเมืองไปตาม map ต่างๆก็รองรับการเล่นเช่นเดียวกันครับภายในเกมนี้รองรับเล่นกับเพื่อนกันได้ด้วยและก็แน่นอนว่าเกมแข่งรถครับจะขาดไปไม่ได้เลยคือระบบของการปรับแต่งปรับจูนรถนั่นเองเป็นเกมที่ถือได้ว่าทำกราฟิกออกมาได้ค่อนข้างแจ่มเหมือนกันนะสามารถปรับ frame rate ได้สูงสุดถึง 120 fps ครับรองรับปรับแต่งคุณภาพกราฟิกให้สูงขึ้นตามสเปคมือถือของเรา ถ้าเครื่องแรงเนี่ยก็เกมนี้จะได้ภาพสวยสะใจกันไปเลยแหละครับ ต่อกันที่เกม Forest Fable Cozy Life Sim เกมมือถือแนว Life Simulation น่ารักน่ารักครับ ที่จะมาสไตล์งานภาพแบบ Pixel Art สำหรับเกมนี้จะให้เราได้เข้าไปใช้ชีวิตชิลๆในโลกเวทมนต์ นอกจากนั้นยังมีเรื่องการสำรวจป่ามหัศจรรย์นะ ไปพร้อมๆกับการเปิดร้านเบเกอรี่ ควบคู่ไปการเรียนรู้แล้วก็บริหารจัดการด้านการเงินครับ ภายในเกมสามารถสร้างบ้านสวยๆ แล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์น่ารักน่ารักกันได้เพียบนะ มีทั้ง part ของการออกสำรวจป่า และก็การแก้ไขปริศนาตาม map กันด้วย เป็นเกมที่เล่นง่ายไม่ซับซ้อนครับ บวกกับงานภาพกราฟิกที่อบอุ่นหัวใจแบบนี้ เล่นเพลินกันได้ทั้งวันแหละครับ มาต่อกันที่เกม ANGELICA ASTER เกมมือถือแนว Turn-Based จัดทีมเทวทูตสาวๆสุดเซ็กซี่ครับจาก DMM ออกต่อสู้ จุดเด่นของเกมนี้นอกจากตัวละครที่มากันเยอะมากๆแล้ว เขายังมาพร้อมกับการต่อสู้ที่ดุเดือดแบบกลางอากาศกันเลย ตัวละครของเรานั้นครับมาพร้อมกับปีกสวยๆเท่ๆแบบนี้ สู้กับเหล่าวายร้ายผ่านการเล่นตามสเต็ปของเกมสไตล์ Turn-Based มาพร้อมกับโหมดการเล่นและก็ฟังก์ชันเสริมครับ รวมไปถึงมินิเกมให้ร่วมสนุกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตกปลาแก้ puzzle ต่างๆ กราฟิกโมเดลตัวละครมาแบบอนิเมะญี่ปุ่นขนาดแท้ แน่นอนว่าเป็นงานจาก DMM จะขาดไปไม่ได้เลยคือความเซ็กซี่ แต่ถ้าใครยังไม่สุดครับ บอกตรงนี้เลยว่าเขายังมีเวอร์ชั่นผู้ใหญ่กันด้วยนะครับ จัดกันต่อด้วยเกม Tiny Robot เกมมือถือแนว puzzle ที่จะให้เราได้เข้าไปฝึกสมองไปแก้ไขปริศนาเพื่อหาทางออกจากแผนที่ธีมเกมนั้นจะมาแนว robot งานภาพกราฟิกสไตล์ 3D สีสันนี่อย่างแจ่มเลย ส่วนกิมมิคการเล่นนั้นคือเราจะได้เข้าไปตามล่าหาสมบัติ หรือไอเทมต่างๆที่ซ่อนอยู่ พร้อมตามหาจุดวาร์ปเพื่อหนีไปยังด่านต่อไปให้ได้นั่นเองครับ ตัวเกมนอกจากจะต้องใช้การสังเกตแล้ว ยังต้องอาศัยความคิดวิเคราะห์กันด้วยเพราะไม่ใช่แค่ตามหาของเท่านั้น มันยังมี puzzle ให้เราต้องแก้ระหว่างทาง พร้อมมินิเกมให้เล่นกันอีกเพียบ เอาจริงครับค่อนข้างเล่นเพลินเลย เหมาะสำหรับสายชิลหรือชอบแก้ไขปริศนาครับ เล่นได้เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ เอาไว้เล่นแก้เบื่อแก้เซ็งได้ค่อนข้างดีครับสำหรับเกมนี้ เกมถัดมา GetAmped Idle Adventure ตำนานร้านเน็ตก็มากันอีกหนึ่งเกมครับ กับเกมมือถือจาก IP GetAmped ที่รอบนี้เขาจะมาในสไตล์ Idle RPG จัดทีมออกต่อสู้กับเขาบ้าง จุดเด่นของเกมครับคืองานกราฟิกนี่แหละที่เป็นสไตล์น่ารักเลย บวกกับการเล่นที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนตามสเต็ปของเกมทรงนี้ ที่ตัวละครนั้นจะสู้เองฟาร์มเองแบบอัตโนมัติ เรามีหน้าที่ในการอัปเกรดความแข็งแกร่งเพื่อตะลุยไปต่อให้ได้อีกจุดที่น่าสนใจคือภายในเกมเราสามารถจัดทีมได้สูงสุดถึง 10 ตัวละครกันเลย ตัวละครนั้นจะมากันแบบเยอะจุใจพ่วงไปด้วยคอนเทนต์แล้วก็กิจกรรมให้ทำกันเพียบ ที่สำคัญครับลง store ไทยมาพร้อมภาษาไทยให้เล่นกันแล้ว เอาไปเล่นเพลินๆกันได้เลยครับสำหรับเกมนี้ ถัดมาเป็นเกม Omega Royale เกมมือถือแนว Tower Defense ที่ผสมผสานแนว Battle Royale เข้าไว้ด้วยกันครับ ให้เราแข่งขันกันป้อมกับผู้เล่นคนอื่นกว่า 10 คน เพื่อไต่อันดับและก็ปลดล็อกป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม จุดเด่นของเกมนี้นอกจาก gameplay ครับที่ท้าทายในการเล่นแล้ว ยังมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่คมชัด สวยคม ลื่นไหลและก็ค่อนข้างใช้ได้เลย แม้ดีไซน์องค์ประกอบต่างๆ จะเน้นความเรียบง่ายครับ แต่ว่าสีสันของจริงเนี่ยจัดเต็มเอาได้เหมือนกันอีกทั้งยังเป็นเกมที่ต้องใช้มันสมองวางแผนกลยุทธ์คอยพลิกแพลงตามสถานการณ์ครับ ปรับเลือกใช้งานฮีโร่วางป้อมต่างๆ รวมไปถึงเลือกใช้งาน skill ให้เหมาะกับการเล่นด้วย ใครที่ชอบสไตล์ Tower Defense ครับ เกมนี้ถือว่าต้องลองกันดูให้ได้ครับ เกมต่อไป Tormentis ถ้าอยากได้เกมแนวตะลุย dungeon ที่ค่อนข้างแปลกแหวกแนวครับ แนะนำมาลองเกมนี้กันดูเลย เพราะว่านี่คือเกมที่จะผสมผสานเกมแนวแอคชั่นแล้วก็แนว dungeon building เข้าไว้ด้วยกัน นอกจากเราจะได้เข้าไปตะลุยใน dungeon ของคนอื่น เพื่อแย่งชิงสมบัติแล้ว ภายในเกมนี้เรายังต้องสร้าง dungeon สุดโหดของเราเอง ด้วยการปล่อยสัตว์ประหลาดสร้างกับดักและก็กลไกต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นแย่งชิงสมบัติของเรากันได้อีกด้วย เกมนี้เปิดให้เล่นได้ทั้งฝั่ง PC แล้วก็บนมือถือนะครับ มาพร้อมกับงานกราฟิกแบบ 3D สไตล์การ์ตูนดูเรียบง่ายกันไปเลย แม้ว่าจะไม่ได้อลังการงานสร้างแบบหลายเกมครับ แต่ว่าคอนเซปต์การเล่นของเขาถือว่าจุดนี้น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม FPS Zombie Wave Survival เกมมือถือยิงซอมบี้ที่จะมาในมุมมอง FPS ครับ ให้เราได้เข้าไปถล่มฝูงซอมบี้ด้วยอาวุธปืนหลากหลายรูปแบบ แถมมีให้เลือกปรับใช้งานกันหลายชนิดอีกด้วย เป็นเกมที่เน้นการยิงแหลกแจกกระสุนแบบของแท้ครับ จริงๆ ซอมบี้ก็เรียกได้ว่ามากันแบบไม่ให้เราได้หายใจได้พักกันเลย แถมภายในเกมยังพ่วงมาด้วยระบบ roguelite ที่เราสามารถเสริมพลังกันได้แบบไม่ซ้ำซาก มาพร้อมกับการเล่นที่เรียกได้ว่าง่ายจริงๆ ไม่ซับซ้อนเลย มีระบบ Idle จัดสรรกันมาให้แบบ auto เสร็จสรรพกันทั้งหมดแล้ว งานภาพก็ถือได้ว่าไม่ขี้เหร่ครับ ไม่กินสเปคจนเกินไป และอย่างหนึ่งเขาก็มีภาษาไทยมาให้พร้อมกันด้วยครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 10 เกมเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากให้แนะนำหรือชอบเล่นเกมมือถือแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ